วันนี้จะมาแกะกล่องจักรยานไฟฟ้านะครับ ยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะครับ L U L A E สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาส่ง สาม วันถึงครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ ต้องยกสองคน และตัวกล่องจะค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับต้องมาประกอบเองเป็นบางส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นตะกร้าแล้วก็ที่สูบลมแล้วก็แถมที่ล็อก แถมหมวกกันน็อกให้ด้วย หลังจากแกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใส่คอลงไปนะครับโดยใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ ค่อยๆดันลงไปครับ อ่า ดันลงไปเรื่อยๆ ลงแล้ว อ้าว ลงแล้ว โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ต้องดูว่าล้อกับแฮนด์ตรงกันหรือเปล่า โอเคครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีรูให้เอาประแจนะครับ ประแจขัน จะมีน็อตอยู่ ให้แน่นๆครับ ก็ต้องขันให้ล้อกับแฮนด์ต้องตรงกันด้วยนะครับ สุดจะขันยากพอสมควร เอานิ้วเลย รวดเร็วมาก โอเค ใกล้แน่นแล้ว คือถ้าแฮนด์ยังหมุนได้อย่างนี้แปลว่ายังขันไม่แน่นนะครับ ต้องขันจนกว่าจะแน่นจนกว่าล้อจะหมุนตาม คือต้องให้แน่นจริงๆครับ สายเบรกเราจะใส่ร้อยผ่านรูนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยครับ ตรงขั้วเนี่ยมาไว้ล็อกกับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นง่ามอยู่นะครับ เราเอามาล็อกไว้ แล้วตรงนี้ก็มาอ่าต้องใส่ตัวนี้ไปก่อนที่จะร้อยสายเข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วเอาสายเกลียวตรงเนี้ยใส่เข้าไปรูตรงกลางทะลุออกมา แล้วถึงจะขันตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปเรื่อยๆครับ พอขันจนแน่นแล้วก็ลองทดสอบดูว่าล้อหมุน หมุนฝืดหรือเปล่า ถ้าหมุนฝืดก็ขยับออกเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพอดี พอดีให้หมุนลื่นแล้วก็เบรกอยู่นะครับ สำหรับตำหนิที่เจอนะครับก็จะมี จุดนี้ครับ แตกร้าว น่าจะเกิดจากการขนส่งครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แล้วก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับสายไฟหลุดออกมาเดี๋ยวผมจะต้องทำการ บัดกรีเข้าไปใหม่นะครับ ส่วนอื่นๆก็ ไม่ค่อยมีอะไรมีปัญหาสักเท่าไหร่ครับ โอเคตอนนี้แก้ไขบัดกรีเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ย้ำทุกจุดเลยครับ ใส่ตะกั่วเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อความแน่นหนา แล้วก็มาลองบิดกุญแจดูนะครับ ไฟเขาก็ให้มาเต็มเลยครับแต่ว่าตอนแรกผมบิดยังไงก็ไฟไม่ขึ้นเลยคือไฟไม่เข้าครับมันมีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับมาดูตรงที่พักเท้า ด้านหลังจะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้ครับ ตอนแรกเขาเอาออกไว้นะครับเขาเสียบแค่ขาเดียว ผมก็เลยต้องเอามาเสียบเป็นสองขาครับ ตอนแรกก็งงว่าทำไม บิดแล้วไฟไม่ขึ้น สตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับก็คือเขา safe safe เอาไว้ อาจจะเป็นช่วงระหว่างขนส่งเพื่อไม่ให้กุญแจบิดแล้วไฟติดขึ้นเองนะครับอาจจะทำให้แบต ไฟหมดเกลี้ยงได้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของตะกร้านะครับ ก็จะมีน็อตสองตัวครับ ตรงนี้พลาสติกสีชมพูมันหลุดไป นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นประกบ ส่วนตรงนี้นะครับเขาให้มาค่อนข้างแปลกๆครับ ผมก็ใส่น็อตตรงนี้เพิ่มเข้าไปคือหามาเอง อันนี้ก็ขันลงไปตรงๆเลยครับ เรียกว่าต้องดัดแปลงเอาเองครับ มันจะดูแปลกๆหน่อยครับผมก็บทวิธีแล้ว เขาให้ตัวนี้มา ก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรครับพยายามใส่ก็ ไม่ค่อยจะลงล็อกอะไรสักเท่าไหร่ ก็ยึดยังไงก็ได้ครับให้มันแน่นเอาวิธีของเราครับ ส่วนใหญ่สินค้าจากจีนก็จะมีปัญหาประมาณนี้ครับให้อะไรมา แปลกๆอะไรที่มันไม่น่าจะประกอบได้ครับ เราก็ทำตามที่เรา คิดว่ามันแข็งแรงก็พอครับแล้วแล้วมันใช้งานได้ก็โอเคแล้วครับ เรามาดูกุญแจก่อนนะครับที่เขาให้มาก็จะ ดอกนี้เป็น ดอกที่ไว้สำหรับเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง บิดอีกทีหนึ่ง เป็นการเปิดไฟหน้านะครับ เปิดเครื่อง ดับเครื่องก็มี ให้มาสำรองไว้สองดอกครับ ส่วนดอกนี้ก็จะเป็น ที่ล็อกสำหรับล็อกล้อหลังนะครับ ก็มีให้มา สองดอกเช่นกัน สองตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันแต่ว่า อีกอันนึงจะมีปุ่มแดงๆก็ไว้สำหรับเป็น ไฟส่องสว่าง ไม่ใช่สัญญาณรีโมทนะครับ แล้วก็จะมีให้มา เป็นรีโมท สองตัวครับสองตัวเหมือนกัน ก็ไว้สำหรับล็อกกันขโมยนะครับ ล็อกหนึ่งที ดังติด เวลามีใครมาแตะเบาะนะครับ ก็จะมีการเตือนครั้งที่หนึ่งหรือว่าถ้าใครมาหมุนล้อนะครับขยับล้อปุ๊บ ดังทันที ให้เรากด ที่ปุ่มล็อกเหมือนเดิมนะครับหรือว่า กดที่ปุ่มสายฟ้าก็ได้ครับ จะเป็นการปิดเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีล็อกล้อหลังด้วยกุญแจดอกนี้นะครับ วิธีการล็อกล้อหลังนะครับก็มาที่ตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมา ก็จะเห็นรูกุญแจ เราก็ เสียบเข้าไปเลยและปิด เรียบร้อยครับปิด ล้อก็ยังแกลกแล้วก็ล็อกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการปลดล็อก ส่วนตุ่มแดงๆก็คือไฟส่องนะครับ ส่องเวลากลางคืนจะล็อกแล้วมองไม่เห็น ก็กดอย่างนี้ครับ หมุน ทางแก๊ก โอเค โอเคประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับบางอย่างก็ไม่รู้ว่า มันประกอบยังไง ก็ต้องมานั่งงมๆเอาครับ ก็ถือว่าคุณภาพ อพอใช้ได้นะครับแต่อย่าหวังมากไม่ได้นะครับ บางชิ้นส่วนก็อาจจะประกอบไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็ มีร่องนะครับมีร่อง ก็คืองานประกอบเขาไม่ได้เป๊ะครับกับราคาแบบนี้นะครับ ตามมุมอะไรก็อาจจะมีเกินเกินเหลื่อมๆมาบ้างครับ ไม่เสมอ นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับราคาแค่ หกพัน กว่าบาท เอาแค่ใช้งานได้นะครับก็โอเคละ โอเคเดี๋ยวเรามาวัดลมมันก่อนนะครับ รู้สึกว่ายางจะค่อนข้างแข็ง ถ้าแข็งไปก็ อาจจะกระเทือนเกินไปครับ ให้มา ยี่สิบสองเอง แต่ทำไมดูแข็งมาก อาจจะยางยังใหม่อยู่ครับ ยี่สิบสองนั้นพอแล้วไม่เอาออกนะครับ ล้อหลังอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้า ถ้าสองคน ก็ควรจะเติมหลังสักสามสิบสองเพื่อความประหยัดนะครับ โอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้แบตเต็มร้อยแล้วครับ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ค่อนข้างจะกระเทือนพอสมควร ลมยางอาจจะค่อนข้างแข็งไปนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ข้อดีของลมยางแข็งก็คือประหยัดแบตครับ ว่าอัตราเร่งใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ ปึ๊บ เวลาขึ้นลูกด้านหน้าต้องเบาๆหน่อยนะครับ จะมี การกระเทือน ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของพลาสติก ไฟเลี้ยวกับไฟเบรกไม่มีนะครับ ก็กระจกข้างก็ไม่มีมาให้ กระจกข้างน่าจะต้อง ติดเพิ่มเอาเองครับ เดี๋ยวลองดูว่าทำความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดนะครับ ดูจากแอป สามสิบแล้วครับ ใช้ได้เลย เข้าโค้งต้องช้าๆหน่อยครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่เกาะสักเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสองเริ่มแกว่งๆแล้วครับ เริ่มหวาดเสียวแล้วครับ ล้มมานี่เอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวลองใหม่ โอเคเรามาลองความเร็วสูงสุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบสอง สามสิบสอง บิดสุดแล้วครับบิดสุดแล้ว สามสิบสอง สามสิบสอง ไม่เกินสามสิบสามนะครับ บิดสุดแล้วบิดสุดค้างไว้ แฮนด์ค่อนข้างสั่นนะครับ ใครขี่ไม่แข็งไม่ควรลองนะครับ บิดสุดบิดสุดอยู่ที่สามสิบสอง สามสิบสอง ไม่ถึงสามสิบสามนะครับ ที่โหมดสวิตช์ แรงสุดแล้วนะครับ สรุปได้ที่ประมาณสามสิบสองครับ ถือว่าเร็วใช้ได้ครับถือว่าเร็วใช้ได้ จริงขี่แค่ไม่เกินยี่สิบห้าก็พอแล้วครับ สามสิบเร็วเกิน เอ่อ ล้อค่อนข้างจะสั่นๆหน่อย ก็จะอันตรายหน่อยนะครับสำหรับล้อที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่เหมือนจักรยานที่ล้อโตๆนะครับเดี๋ยวจะไปลองสะพานชันๆให้ดูนะครับ ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า เลย ไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่ไหวครับ ก็ไม่ได้ชันมากนะครับจักรยานปั่นขึ้นได้ แต่ ไม่ไหว ไม่เหมาะกับทางชันๆนะครับ เอากลับรถดีกว่า ลงกันครับ ลงสบายอยู่แล้ว ตอนลงใช้กำลังเบรก ตอนนี้วิ่งมาประมาณห้ากิโลแล้ว แบตยังไม่ลดสักขีดเลยครับ น่าจะวิ่งได้ไกลอยู่นะครับ ว่าเร็วเลยนะครับเร็วใช้ได้เลย มันเป็นรถจักรยานแม่บ้านจริงแล้วไม่เหมาะกับการขับเร็วหรอกครับ นี่แค่มาทดสอบ ว่าได้เร็วขนาดนี้ก็ผ่านแล้วครับ เวลาเบรกต้องใช้เบรกหลังนะครับกำเบรกหน้าอาจจะปัดได้นะครับอันตรายครับ ขี่ช้าๆแบบนี้ดีกว่าครับประหยัดแบตด้วย ของเราสายขี้เกียจครับ ไม่ต้องปั่นให้เมื่อยครับ โอ้โหแซงจักรยานได้ครับ ยอดเลย ผมวิ่งออกจากบ้านมาประมาณกิโลแล้วครับ แบตยังเต็มอยู่เลยครับ สบายสบาย เราวิ่งใช้ได้นะครับ ไม่ได้น่ากลัวมาก คือล้อไม่ได้แกว่งไม่ได้ส่ายอะไรมาก วิ่งยี่สิบ ถือว่าเกาะดี แต่ถ้าวิ่งสามสิบเริ่มมีอาการ สายๆแล้วครับ แต่ถ้าใครชอบ option เยอะๆนะครับ มีไฟเลี้ยว นะครับหรือวิ่งได้ไกลกว่านี้ก็ เอาตัวดีๆหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่การใช้งาน ถ้า วิ่งเยอะๆ วิ่งบ่อยๆวิ่งไกลๆผมว่า แพงๆก็ดีกว่าแน่นอนครับ ตอนนี้วิ่งมาประมาณ สิบเอ็ดกิโลแล้วนะครับ ไฟโชว์ที่หน้าปัดยังเต็มอยู่เลยครับ ไม่รู้ว่า ไฟโชว์นี่เสียหรือเปล่า กว่าจะเดินทางถึงบ้านก็น่าจะราวๆสัก สิบห้าโลครับหรืออาจจะเกินครับ ถ้าได้เกินสิบห้ากิโลนี่ ว่าโอเคแล้วนะครับ แบตยังเต็มอยู่ ดูนะครับหน้าปัด ไม่รู้ว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะถึงบ้านหรือเปล่า สรุปวิ่งไปทั้งหมด สิบสี่ กิโลนะครับ ก็ไฟแบตเตอรี่ยังไม่ลดเลย ก็ลองสอบถามกับตัวแทนจำหน่าย เขาบอกว่าน่าจะลดครับ ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นที่ไฟแบตเตอรี่มีปัญหาหรือว่าเรายังวิ่งน้อยไป ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองวิ่งสัก ยี่สิบห้า โล สามสิบ โลดูนะครับว่าไฟแบตเตอรี่มันจะลดลงหรือเปล่า แล้วก็จะลองเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ จะให้แม่บ้านไปลองขับขี่ดู ดูว่าถูกใจเขาหรือเปล่านะครับ คอยติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ